สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาทำอาหารนะคะ เป็นอาหารเกาหลีค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะเข้าสู่เทศกาลซอลัน หรือเป็นเทศกาลไหว้บรรพบุรุษนะคะ วันนี้ก็เลยจะนำเสนออาหารอีกอันนึงนะคะ ที่เขานิยมทำไว้เป็นอาหารไหว้บรรพบุรุษค่ะ นั่นก็คือ 똥그랑땡นะคะ ซึ่งทำจากเนื้อวัวหรือเนื้อหมูก็ได้นะคะสำหรับส่วนประกอบก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ มีเนื้อสับนะคะ มีเต้าหู้ เห็ดหอม ต้นหอม แครอท เกลือ พริกไทย แป้ง ไข่ แล้วก็ซอสจิ้นคันจังนะคะ กระเทียมค่ะ เราจะเอาผักที่เราเตรียมไว้นะคะ เอามาซอยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ เราไม่สามารถที่จะออกไปทำการเกษตรข้างนอกได้นะคะ ก็เลยส่วนมากแล้วก็จะทำคลิปเกี่ยวกับอาหารเกาหลีให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจอยากจะทำอาหารเกาหลีก็สามารถติดตามช่องนี้ได้เลยนะคะ ก็จะทำออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆค่ะ เราก็จะนำเอาผักทุกอย่างนะคะ มาซอยเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ทุกอันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แม่จินฮีจะใช้เนื้อวัวบดอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าพ่อบ้านทานเนื้อหมูไม่ได้ก็เลยต้องใส่อย่างเดียวนะคะ เตรียมเนื้อบดค่ะ เนื้อบดนี่จะผสมเนื้อวัวกับเนื้อหมูก็ได้นะคะ เพื่อต้องการไม่ให้เวลาทอดออกมาจะไม่เป็นสีดำค่ะ แล้วก็เต้าหู้นี้เราจะปั้นเอาน้ำออกให้หมดเลยนะคะ หลังจากปั้นเอาน้ำออกเสร็จแล้วก็เอามาผสมใส่กับเนื้อที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็ผักทุกอย่างนะคะ เอามารวมกันนะคะ จากนั้นก็จะใส่เครื่องปรุงค่ะ อันนี้คือน้ำตาลค่ะ น้ำตาลครึ่งช้อน งาป่นครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ จากนั้นก็ใส่ซอสจิ้งคันจังสองช้อนค่ะ แล้วก็เกลือปรุงรสนะคะ ครึ่งช้อนค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้ว เราก็จะมาปั้นให้เป็นก้อนนะคะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคลนะคะ วันนี้แม่จินฮีก็จะปั้นแบบทำแบบง่ายๆค่ะ คือจะทำเป็นคล้ายๆกับข้าวห่อสาหร่ายนะคะ ก็ห่อเป็นก้อนกลมๆ จากนั้นก็จะนำเข้าช่องฟิตประมาณสามชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยนำออกมาตัดเป็นแว่นๆ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะคะ ไม่ต้องมานั่งปั้นเป็นก้อนๆ ให้เสียเวลาค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคลนะคะ ว่าจะทำอย่างไร จะปั้นเลยหรือว่าจะทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ในกรณีที่เราทำเยอะทำคนเดียวนะคะ ไม่มีเวลาในการนั่งปั้นก็ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ 똥그랑땡นี้เป็นชื่ออาหารนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีลูกเด็กเล็กแดงนะคะ ไม่ชอบทานข้าว ไม่ชอบทานผักนะคะ ก็สามารถทำแบบนี้ให้ลูกๆได้ทานกันนะคะ มีสารอาหารครบถ้วนค่ะ เราสามารถทำแบบนี้ก็เก็บใส่ช่องฟิตเอาไว้เวลาต้องการทานก็นำออกมาทอดให้กับเด็กๆทานได้เลยนะคะ หลังจากปั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็เก็บใส่ช่องฟิตไว้ประมาณสามชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยนำมาตัดค่ะ เมื่อครบสามชั่วโมงแล้วเราก็นำมาตัดเป็นท่อนๆนะคะ จากนั้นก็นำมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ไม่ต้องทำหนามากค่ะ ในถาดเห็นเป็นสีขาวๆนั้นคือแป้งนะคะ เราจะโรยแป้งลงไปก่อนเพื่อไม่ให้มันติดกับภาชนะของเรานะคะ เมื่อซอยเสร็จแล้วเราก็จะโรยแป้งด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปทอดค่ะ ก่อนที่จะนำไปทอดเราก็เตรียมไข่สองฟองนะคะ ถ้าทำเยอะก็เพิ่มจำนวนนะคะ หลังจากนั้นก็ตีไข่ให้แตกนะคะ แล้วก็นำมาผสมกับ 똥그랑땡ที่เราซอยไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปทอดนะคะ วันนี้ทอดในบ้านไม่ได้ก็จะออกไปทอดข้างนอกค่ะ เพราะว่ามีเตาอยู่สองที่นะคะ เพราะว่า กลิ่นน้ำมัน อบอวนในบ้านก็ไม่ได้นะคะ ก็เลยออกมาทอดข้างนอกค่ะ เมื่อเราทอดเสร็จแล้วก็นำออกมารับประทานได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการทำอาหารเกาหลีแบบง่ายๆนะคะ สามารถทำให้บุตรหลานของท่านทานได้เลยค่ะ เป็นอาหารที่ ดีมีประโยชน์นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากกันก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และมาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ